เดือดผักๆเลยค่ะ วันนี้จะมาทำเมนู หมูแดดเดียว หมูแดดเดียว เราก็ห้ามหั่นหมูนะคะ แล้วก็เราก็มาหมัก เราอยากใส่อะไรก็ได้ อยากใส่น้ำปลาใส่เกลือก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสไปนิดหน่อย แล้วก็เราก็หมัก แล้วก็ไปตากแดดนิดหน่อย ไม่ต้องเยอะ แล้วเราก็มาทอดนะคะ ทอด แล้วก็มาทาน กับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เพื่อนๆดูดิ เนี่ย น่ากินไหมคะ ติดมันนะคะ เนี่ย รับรองค่ะ ว่าทำแบบนี้อร่อยแน่ๆค่ะ เพราะเคยทำกินมาแล้วค่ะ เวลาเดินทางไปไหนนะคะ เราก็ทำใส่กระปุก แล้วก็มีข้าว เราก็กินได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปลำบากข้างทางข้างถนน หรือว่าตรงไหนค่ะ ไม่ต้องไปแย่งกับใครค่ะ ทำเองค่ะ ทำ เนี่ย แบบนี้เลยค่ะ ลอง น่ากินมากค่ะ คนละ 2-3 ชิ้นก็อิ่มแล้วค่ะ ชิ้นใหญ่ค่ะ เพื่อนๆท่านใดอยาก เอาสูตรไปทำ ก็ทำได้เลยนะคะ นี่ค่ะ หมูแดดเดียว ทอด แบบนี้นะคะ หมูแดดเดียวทอด จำกับข้าวเหนียวค่ะ โอเคนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ สวัสดีค่ะ